สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการลบแอปหรือถอนแอป ถอนการติดตั้งแอปที่ไม่ค่อยได้ใช้งานอย่างง่ายๆ หรือจะถอนอย่างอื่นก็ได้ แล้วแต่พี่เลย แต่จะหาเอาแบบที่มันใช้น้อยๆ แล้วไม่ได้ใช้ เราก็ถอนออกอ่ะ จะถอนยังไงอ่ะเอาแบบง่ายๆ ใช้ได้ทุกเครื่องทุกยี่ห้อก็ไปถอนใน Play Store พี่เอ๋ยนี่ เข้าไปได้ใน Play Store ครับผมเข้าไปแล้วก็ไปเลือกอะไรอ่ะเข้ามาแล้วเสร็จแล้วเราก็ไปเลือกมุมบนด้านขวานี่หน้าตาเราอยู่ตรงนี้เนี่ยนะพี่นะกดลงไปอ่ะมุมบนด้านขวากดแล้วเราก็จะเจอคำว่า จัดการอุปกรณ์จัดการแอปและอุปกรณ์ กดตรงคำว่าจัดการจัดการแอปและอุปกรณ์ แล้วจากนั้นเราไปเลือกตรงคำว่าจัดการอ่ากดตรงคำว่าจัดการมุมบนนะอ่าแล้วเราก็จะเห็นคำว่าไม่เห็นคำว่าเห็นเห็นสัญลักษณ์ไอ้ที่ขีดขีดขีดสามขีด ตรงมุมขวาด้านบนหน่อยเนี่ยนะ กดลงไปในนั้นมันจะมีอะไรให้เราเลือกในนั้นมันจะมีให้เราเลือกว่าลำดับของแอปที่จะให้แสดงเนี่ยเราจะให้แสดงแบบไหนเออเขาจะมีให้เราเลือกอ่าแสดงลำดับจากชื่อเออใช้มากที่สุด ใช้น้อยที่สุด หรือแอปเพิ่งจะอัปเดต หรือเอาขนาดขนาดไหนใหญ่เอาขึ้นมา ถ้าเราเห็นว่ามันกินพื้นที่มากถอนอะไรอย่างเงี้ยนะเออถ้ามันกินพื้นที่มากแสดงว่าพี่ใช้มากอ่ะแต่เราวันนี้เราจะพูดถึง แอปที่เราใช้น้อยแล้วไม่ค่อยได้ใช้เราจะถอนแอปพวกนี้ออกไปอ่าเราจะมาหาในนี้แหละไม่ต้องไปหาที่อื่นเราเอาง่ายๆก็มากดตรงนี้อ่าใช้น้อยที่สุดอ่ากดลงไปมันก็จะโชว์แอปพลิเคชันที่เราไม่ค่อยได้ใช้ขึ้นมา เนี่ยอ่าแล้วมันก็จะขึ้นหัวข้ออย่างนี้อ่าใช้น้อยที่สุดแสดงว่าถูกแล้วนะต้องดูตรงนี้ด้วยว่ามันใช้น้อยที่สุด มันก็จะเรียงลำดับลงไปจากน้อยที่สุดไปเรื่อยๆอ่านะค่อยๆมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น คุณก็มาติ๊กเครื่องหมายถูกเอาตรงนี้แหละเลือกเอาก็อันกี่อันก็ได้ติ๊กไปติ๊กไปเรื่อยๆติ๊ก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 ให้สาแก่ใจนี่นะพี่นะเสร็จแล้วเราก็ไปเลือกเอามุมบนด้านขวาเราจะเห็นรูปถังขยะอยู่ข้างบนเห็นไหม กดตรงถังขยะหลังจากเลือกเสร็จอ่ากดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น กดแล้วมันจะขึ้นหน้าต่างสองแบบ <laughs> แถม มันจะมีสองแบบให้คุณเลือกมันไม่ได้ขึ้นสองหน้าต่างแบบนี้นะอันนี้เอามาให้ดูทั้งสองแบบเอาแบบง่ายๆพี่จะได้ชัดๆไงแบบแรกมันจะเขียนว่าแอปถอนการติดตั้งอัปเดตถอนติดตั้งอัปเดตแอปหมายถึงว่ามันจะกลับไปเป็นแอปดั้งเดิมแสดงว่าแอปนี้มันเป็นแอปถ้าคุณกดลบแล้วมันขึ้นหน้าต่างนี้ก็แสดงว่าแอปที่คุณเลือกเป็นแอประบบถอนการติดตั้งออกจากเครื่องไม่ได้อย่างมากก็แค่ลบการอัปเดตแล้วมันก็จะอยู่อย่างนั้นในเครื่องคุณเหมือนเดิมแต่คุณอัปเดตเมื่อไหร่มันก็กลับขึ้นมานั่นแหละโอเคไหมอ่ะหน้าต่างอีกแบบคือการถอนการติดตั้งที่เลือกใช่ไหมอะไรเงี้ยถ้ามันขึ้นหน้าต่างแบบนี้อาจจะถอนจากระบบหนึ่งแอปอะไรเงี้ยที่กดกี่แอปมันก็จะโชว์สองแอปสามแอปสี่แอปมันก็ว่าไปพี่ก็กดไปเลยมันก็จะมีให้คุณเลือกคำว่าถอนการติดตั้งจากตรงนี้อ่าหรืออันนี้อ่ามันก็เหมือนกันนะมันจะมันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะพี่นะมันก็จะมีคำว่าถอนการติดตั้งหรือยกเลิก ก็ไปเลือกกดเอาอันนี้ก็เป็นการถอนการติดตั้งแอปพลิเคชันในเครื่องอ่าโดยเลือกเอาจากที่ไม่ค่อยได้ใช้หรือคุณจะเลือกแบบอื่นก็แล้วแต่จากชื่อจากใช้มากที่สุดจากที่ขนาดใหญ่ที่สุด ไปเลือกถอนการติดตั้งเอาแบบง่ายๆคือมัน ทุกเครื่องเป็นแบบนี้หมดด้วยเหตุผลคือเราเข้าไปใน Play Store อ่าใช้ได้ทุกยี่ห้อไม่ต้องไม่ต้องเข้าไปหาในในตั้งค่า เพราะว่าในตั้งค่าเนี่ย กว่าจะหาเจอรู้สึกยากจังเลยอะไรอย่างเงี้ยบางคนจะรู้สึกอย่างนั้นอ่ะพี่ก็ไปถอนใน Play Store ก็ได้นะก็เอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ